อมรัตน์ไม่ตลก บิ๊กตู่พูดนะจ๊ะ ชี้ ไร้ภาวะผู้นำ ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง วันที่ 24 ธันวาคม นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการแถลงผลการประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันที่ 24 ธันวาคม ในการแสดงออกระหว่างการแถลงการของนายก ยังทำเป็นเรื่องเล่นๆอยู่ ทั้งการพูดนะจ๊ะ และคำอื่นๆ เป็นการใช้คำที่ไม่เหมาะสม และเป็นภาษาที่ใช้กับเด็กเล็ก ไม่แสดงออกถึงความทุกข์ร้อน เป็นนายกที่ทำอะไรก็ผิดที่ผิดเวลาไปหมด ส่วนการบริหารจัดการแรงงานต่างชาตินั้น ก็ถือว่าผิดพลาดล้มเหลว และไม่เป็นมืออาชีพ ทั้งๆที่มีการตั้งหน่วยงานพิเศษ และติดตามสถานการณ์การระบาดของประเทศเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิด แต่ก็ยังปล่อยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์ จากการนำเข้าแรงงานต่างประเทศอยู่ นางอมรัตน์กล่าวต่อว่า ตั้งแต่บริหารวิกฤตโควิด-19 มา นายกยังไม่ได้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเลย ดังนั้นจึงอยากจะให้นายกได้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้แล้ว อย่าพูดเอาสนุก หรือตลกโปกฮา เพราะไม่สะท้อนภาวะผู้นำที่จะสร้างความเชื่อมั่นอีกเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ